ซึ่งพากันตั้งใจสำรวมใจของตนให้โนแน่มีใจดวงเดียวเท่านี้ที่เราจะฝึกขนอยู่เนี่ยกายนี่เป็นที่อาศัยของจิตร่างกายนี่เราจะประคบประงมยังไงยังไงมันก็ไม่เที่ยงไม่ยังยืน ให้ได้ส่วนจิตนี่ถึงไม่มีรูปร่างก็จริงอยู่หรอกแต่เมื่อเราฝึกเข้ามากๆเข้าไปแล้วมันยิ่งเข้มแข็งเข้าไปยิ่งตั้งมัน่นยิ่งไม่หว,วั่นไหวไม่เหมือนอย่างร่างกายร่างกายนี่มันจะฝึกยังไง ให้มันคงทนถาวรมันก็คงทนไม่ได้เพราะธรรมชาติของมันมันมีเกิดแล้วมีแปรปวนแตกดับไปเป็นธรรมดาส่วนจิตนี้ไม่มีรูปร่างแต่ว่าม,มันมีอิทธิพล เล่น่อนไปในภพสงสารอันนี้ไม่รู้จักจบตั้งแต่เที่ยวเกิดเที่ยวตายที่ร่วงแล้วมาจนมาถึงปัจจุบันนี้นะมันรึกชาติผนหลังไม่ได้เฉยเฉยดอกแท้จริงมันนานแสนนานนะแต่ละคนนะ่ะที่ดวงจิตนี่มัน เทียวมาอาศัยขันห้าอันนี้สวยทุกเอ่อสวยสุกบ้างสวยทุกบ้างเป็นมาอย่างนี้น่ะน,นานแสนนานที่ร่วงแล้วมานะไปพากันทบทวนดูให้ดีเกิดมาชาติไดก็มาบริโภคกรรมคุณนั่นแหละ จิตใจก็ไม่กำนัดินดีอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันเป็นที่น่ารักใครพอใจต่างๆนี่นะมันจะเป็นมาอยู่อย่างนี้จิตนี่บางทีก็ได้พบพระพุทธเจ้าหรือพบศาสนาของพระองค์หรือได้พบพระฤาษีหรือได้พบพระปรจเกพุทธเจ้า เนี่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสทำบุญถวายทานรักษาศีลไปแต่ว่าบุญบารมียังไม่แก่กล้าพอยังไม่เต็มพอที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานตามพระพุทธเจ้าได้ก็ต้องเล่ร่อนมา เทียวเกิดเทียวตายมาในสงสารน,นี่ก่อนนี่พูดสำหรับผู้ที่มีศรัทธาเชื่อบุญเชื่อบาปมื่อเพียรสั่งสสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นและเพียรละบาปให้หมดไปสิ้นไปแต่สำหรับผู้สนใจในเรื่องบุญเรื่องบาปอยู่ไปตามยถากรรมนั้น มีอยู่เป็นจำนวนมากครั้งนี้ก็เพราะเหตุว่าบางชาติถึงเกิดมาพบพุทธศาสนาหรือพบพระพุทธเจ้าแต่ความเชื่อความเริ่มใสไม่แรงกล้าทำบุญทุนทานอะไรก็เล็กน้อยน้อยไปการปฏิบัติกายวาจาใจของตนตามคำสอนของพระุทธเจ้าก่อนน้อยเต็มที ไม่เอาจริงเอาจังเพราะฉะนั้นน่ะเกิดมาชาติใดพบใดมันจึงไม่ค่อยสนใจเรื่องศาสนาไม่สนใจในชีวิตของตัวเองว่าทำอย่างไรตนจะพ้นจากทุกข์นี้ได้ไม่สนใจในเรื่องความทุกข์ของชีวิต ผูกตัณหามันฉาบทาเอาแล้วก็เพลิดเพลินม,มัวเมาไปในกามมคุณทั้งห้ามีรูปเป็นตน้นอยู่อย่างนั้นแหละไปบางคนก็ตื่นตัวได้ในเวลาอายุมากแก่เข้ามาบางคนก็ตื่นตัวไม่ได้เลยหลับไหลไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาอย่างนั้น จนถึงวันตายก็มีนี่แหละคนเราเกิดมาในโลกนี้จงึงว่ามันมีความเป็นอยู่แตกต่างกันไม่เหมือนกันเลยลองคิดดูลองอนุมานดูเรื่องการละชั่วทำดีไม่มีกฎหมายบังคับ ขามีกฎหมายบ,างบังคับเกาะยานยานอย่างทางบ้านเมืองเขาบัญญัติกฎหมายขึ้นนั่นนะไม่ไม่เข่งคัดไม่ลอกคอกไม่สามารถที่จะป้องกันบาปกรรมได้เหมือนอย่างทำเหมือนอย่างวินในที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติแต่งตั้งไว้อันนี้มันเป็น ข้อบัญญัติที่ห้ามไม่ให้ทำความชั่วโดยประการทั้งปวงเลยไม่ไม่ไม่ละเว้นขึ้นชื่อว่าความชั่วขึ้นชั่วการเบียดเบียนกันแล้วนั่นคงห้ามหมดเลยแต่กฎกฎหมายบ้านเมืองนั่นห้ามเป็นบางอย่างการเบียดเบียนกันบางอย่างก็ไม่ห้ามก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วนั่นเนี่ยอืม อันนี้แหละพระธรรมคำสองพระพุทธเจ้าจึงว่ามันเป็นนิยานิกะระทำนำผู้ระพฤติปฏิบัตามให้พ้นทุกพ้นภัยไปได้จริงๆเพราะว่าพราะองค์รู้แจ้งแทงตลอดความดีความชั่วตั้งแต่อย่างหงาบจนถึงอย่างละเอียดดังนั้นพูดถึงบัญญัติห้ม ไม่ทำบาปก็จึงบัญญทตาม้ามละเอียดเช่นปาณาติบาตอย่างนี้ห้ามฆ่าสัตว์อย่างนี้นาาานนปาโนแปลว่าสัตว์มีชีวิตสัตว์ทั้งหลายจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ถ้ามีชีวิตไปมาได้มองเห็นด้วยตาอย่างนี้นะห้ามฆ่าทั้งนั้นเลยอืมปัญญน่ะไอ้เรื่องวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัตินะ แต่กฎหมายบ้านเมืองไม่ไม่ไมถึงขนาดนั้นนะก็คงรู้กันนะเนี่ยเอามาเทียบกันดูดังนั้นนะ่ะพระธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ช,ชื่อว่าเป็นนิยานิกระทมนำผู้่าพฤติปฏิบัติตามให้พ้นจากกิเลสและกองทุกข์ทั้งหลายไปได้จริงๆ ทีนี้บรรดากิเลสทางหลายถ้าคนไม่มีบุญไม่มีปัญญามันแทบจะไม่รู้จักกิเลสซ้้าเลยมันไม่ไม,ไม่ไม่สนใจทั้มเลยมไม่สนใจเมื่อไม่สนใจแล้วมันก็คิดไม่เห็นว่ากิเลสมันจะพาให้เกิดทุกข์อย่างไรมันไม่คิดเลยนั่นแหละ คนผู้หนาแน่นไปด้วยอวิชชาตันหาครอบงามอยู่แล้วอวิชชาตันหามันไม่ให้คิดมันไม่ให้ดำริเลยมันครอบงามไว้หมดเพราะว่าตนเองไปสร้างมันขึ้นมาตั้งแต่อดีตชาติหลังนู้นมาสะสมมันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีแต่สร้างกิเลสตัณหาห,หนาแน่นขึ้นอย่างนี้ ขีเล็ดเรานี้มันก็มีอำนาจเหนือจิตใจมันก็บังคับไม่ให้คิดไปในทางที่ดีมันบังคับให้คิดไปแต่ในทางชั่วทางเป็นบาปเป็นกรรมทางที่เรียกว่าไม่ไม่ไม่เป็นทางออกจากทุกข์นั่นแหละมันบังคับให้เดินทางนั้นเลยทางใดมันจะเป็นไปเพื่อความทุกข์มันบังคับไว้ ไม่ให้ไปนี่ลองสังเกตดูให้ดีทีนี้ผู้ที่มีศรัทธาเกิดมาในชาตินี้ได้มาพบพุทธศาสนาเขาแล้วก็ยินดีในการที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพุทธเจ้าไม่ถือว่าเป็นการยากลำบากนี่นะว่ามผีผู้มีบุญมาก ไม่ตกอยู่ใต้อิทธิพลของอวิชชาตัณหาโดยส่วนเดียวผู้มีบุญเป็นที่พึ่งมาในสงสารนี่นะเกิดมาในโลกนี่บุญก็จึงโดนบันดาลให้พอใจในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เลื่อมใสว่าพระคุณสร้างสามนี่เป็นของประเสริฐจริง เป็นที่พึ่งกำจัดทุกภัยได้จริงๆจึงยินดีกราบไหว้สักการะบูชาแล้วยินดีปฏิบัติตามคำสอนที่พระองค์เจ้าแสดงเรื่องใดที่เป็นบาปเป็นโทษทรงสอนให้ทรงบัญญิห้ามไม่ให้ทำไม่ให้พูดก็ไม่ทำไม่พูดคนที่มีบุญ บารมีแก่กล้านั้นเป็นยังไงเนี่ยพยายามเว้นความชั่วตามที่พระอ,องค์เจ้าทรงห้ามไว้เรื่องใดสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นอุบายสำหรับกำจัดกิเลสตัณหายน้อยเบาบางออกไปจากกิจใจก็ยินดีพอใจรับเอาไปประพฤติปฏิบัติตามด้วยความเต็มใจจริง เหมือนอย่างผู้มีเกียรติทั้งหลายได้มอบของมีค่าให้เมื่อได้รับของมีค่านะั้นแล้วก็ดีอกดีใจเอาไปเก็บรักษาไว้ไม่สูญหายอืมอันนี้ฉั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ยพระธรรมคำสองอุเเจ้าี่หาค่าไม่ได้ค่าจนไม่มี ไม่จะตีราคาไม่ได้ไหมเขามาอย่างนั้นเนี่ยผู้ผู้มีปัญญาได้พิจารณาเห็นนะแต่ผู้ขาดปัญญาแล้วก็อย่างว่านั่นนะ่ะจะมีค่าหรือไม่มีค่ามันไม่สนใจกันหรอกผู้มีปัญญาแล้วเห็นว่าพระธรรมคำสอนนี่ประเสริฐจริงๆเพราะว่าที่หนทางให้รู้จักว่าทางนี้เป็นทางชั่ว ไปสู่ทุกทางนี่เป็นทางดีดำเนินไปสู่ความสุขความเจริญอย่างนี้นะพระองค์ชี้ไว้ยอย่างนี้นะผู้ดใดดำเนินตามทางที่ดีมันก็เจริญไปได้จริงๆมีความสุขสบายใจถ้าผูใ้ใดเดินไปทางชั่วที่พระองค์เจ้าชี้บอกไว้มไม่ให้เดินก็ยังฝืนเดินไปมันก็ได้ประสบกับความทุกข์ทั้งในปัจจุบันนี่แหละไม่ต้อง ไม่ต้องหมายเอาว่าจะไปสวยทุกข์แต่ในโลกหน้าอย่างเดียวเช่นอย่างทรงสั่งสอนให้ฝึกขนจิตใจอย่างนี้นะบอกอุบายวิธีต่างๆให้อา้าไม่พอใจแล้วไม่สนใจอยากจะฝึก,กจิตใจนี่เลยก็เลยไม่น้อมรับเอาพระกรรมฐานที่พระองค์ทรง สั่งสอนแสดงไว้แล้วนั้นนะแม้แต่ข้อเดียวไม่สนใจที่จะพิจารณาพระกรรมฐานทั้งสี่สิบข้อนั้นหรือเรื่องวิปัสสนาญาณเก้าหมนีมีอยู่ในตำรับตำลาไม่สนใจจะดูจะอ่านจะท่องจำนึกว่าไม่เป็นเรื่องสำคัญนะั่น แค่ที่จริงเป็นเรื่องสำคัญนี้สำหรับผู้เบื่อทุกในสงสารอยากจะพ้นจากทุกข์อย่างนี้มันก็ต้องสนใจในครอในธรรมะเหล่านี้แหละอันเป็นเครื่องปราบปรามกิเลสอันเป็นเหตุให้วนเวียนเกิดแก่เจ็บตายไปในสงสารนี่ก็มี พระกรรมฐานสี่สิบข้อนี่ครผู้ใดพอใจชอบใจกับกรรมฐานอันใดก็เอากรรมฐานอันนั้นไปตั้งไว้ในใจตัวเองพอใจเจริญพระกรรมฐานอันนั้นให้มันแจ่มแจ้งขึ้นในใจมเมื่อพระกรรมฐานนั้นแจ่มแจ้งขึ้นในใจแล้วใจก็สงบแล้วนี่ ใจก็เยือกเย็นสบายเพราะว่ากรรมฐานแต่ละอย่างนั้นมันเป็นเครื่องระงับกิเลสอยู่ในตัวเช่นผู้รักสวยรักงามอย่างนี้นะเมื่อมาเพ่งร่างกายนี่มันเห็นเป็นอสุภะอสุพังของไม่สวยไม่งามอย่างนี้นิมิตอันไม่สวยไม่งามนี่ปรากฏในจิตใจรับ ใจมันเห็นร่างกายที่ตนอาศัยอยู่นี่ไม่สวยไม่งามมันก็ย่อมเห็นกายผู้อื่นหรือเพศกงกันข้ามก็ไม่สวยไม่งามเหมือนกันเพราะพุงขึ้นด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเหมือนกันหมดจะเป็นเพศไหนก็ตามอันนี้แหละเมื่อเมื่อาเพ่งกรรมฐานเหล่านี่นะ ให้ปลาให้ความจริงมันปรากฏขึ้นมาแล้วความรักสวยรักงามนะมันก็ค่อยบรรเทาไปเพราะมันมองเห็นแล้วว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่ารักเลยไอ้ที่มองกันดูผิวเผิวนว่าเป็นสิ่งที่น่ารักนั้นก็ด้วยอาศัยการประดับตกแต่งเฉยๆหรอกร่างกายอันนี้ถ้าไม่ประดับตกแต่งแล้วดูไม่ได้เลย ปล่อยตามนถากรรมอย่างนี้นะดูไม่ได้เลยอเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายนะต้องดูให้มันละเอียดดูเข้าไปถึงข้างในอย่าไปดูแต่ผิวนอกอย่างเดียวนี่นหละที่พระพุทธเจ้าสอนให้เจริญพระกรรมฐานน,นะเ,เพื่ออะไรนะเพื่อที่จะเปลื้องขิดที่มันตกเป็นทาตุ ของราคะตัณหามานับชาติไม่ถ้วนแล้วให้มันเบาบางออกไปจาก,กจิตใจนี่ราคะความกำหนัดยินดีต่างๆนั่นนะให้มันค่อยเบาไปเบาไปเบาจริงๆนะถ้าจเจริญพระกรรมฐานนี่ไม่ท้อไม่ถอยแล้วความกำหนัดยินดีนี่ก็เบาคลายออกไปคลายออกไปเรื่อยๆนหะ ก็เพราะมันเห็นเป็นของไม่สวยม่งามอยู่ตลอดเวลาเนี่ยจะไม่ให้มันคลายออกได้ยังไงแล้วเหมือนอย่างเราเห็นของโสโคกอยู่ภายนอกอย่างนี้แหละเมื่อรู้ว่าของี่นี้เป็นของโสโคกเราเฮ้อมันไม่ต้องการจะไปจับไปต้องมันเลยมีตะลีกเว้นอืม อย่างนี้แหละจิตใจนี่ก็เป็นเช่นนั้นแหละถ้าเมื่อมันเพ่งเห็นรูปเห็นร่างกายของตนเองและผู้อื่นนี่มีสภาวะเหมือนกันนะมีความไม่สวยงามไม่งามเป็นลักษณะมันเห็นแจ้งอย่างนี้แล้วมันก็ไม่นะ้ ไม่ทรงใจไปผูกพันกับรูปร่างกายอันนี้มันก็หดตัวเข้ามาสงบอยู่แต่โดยลำพังมานี้นะไม่ส่งกระแสะออกไปยึดไปถือรูปร่างกายอันนี้ด้วยความรักความชังความเกลียดนี่เรียกว่าทวนกระแสะกลับพูดอีกในหนึ่งนะเมื่อเห็นนิมิต เห็นอสุภนิมิตปร,รากฏอย่างนั้นแล้วก็เบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายแล้วก็ทวนกระแสจิตกลับไม่ไปยึดถือมันปล่อยทิ้งวางวางทิ้งไปตามสภาพของมันจิตก็มาสงบนิ่งอยู่ในโดยลำพังในปัจจุบันนี้ปล่อยให้ร่างกายนี่มันเป็นไปมันแปรผันไปตามเรื่องของมัน ลูกอื่นนะ้ำอื่นก็เหมือนกันมเมื่อเราไม่สนซะอย่างเดียวเท่านั้นแหละมันก็ไม่มีความหมายอะไรเลยบรรดารูปเสียงกลิ่นรสทั้งหลายในโลกนี้นะมันเกิดเป็นเรื่องเป็นราวสำคัญขึ้นเพราะใจเกิดไปชอบกับมันไปสนใจกับมันต่างหากหน่อยลองคิดดูให้ดี ถ้าไม่สนใจกับมันแล้วมันไม่มีอะไรนะมันก็มีแต่เกิดดับเกิดดับอยู่นั่นนะ่ะรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสมบัตทั้งหลายในโลกนี้นะตลอดถึงรูปร่างกายอันนี้ก็เหมือนกันนะแต่ว่ามันก็อาศัยการเวลาไอ้รูปทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นมาแล้นะ่ะไม่ใช่เพอเกิดมาปุ๊บก็จิตแตกดับไปปั๊บไปเลย แต่ที่พษษระศาสดาทรงตรัสว่าสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดาก็หมายเอารูปเอานามนี่เองเนี่ยแต่มันอาศัยการเวลากลัวมันจะแตกดับลงไปจริงๆนน,นะคนก็มาหลงตรงนี้แล้ววันนี้นะนึกว่ามันจะไม่แตกดับง่ายๆมาหลงตรงนี้ เพราะฉะนั้นพระองค์ยังรงสอนให้เจริญวิปัสนานะเมื่อทำใจสงบเป็นสมถะลงได้แล้วเจริญวิปัสนาญาณมองเห็นสังขารนั้นเป็นของไม่เที่ยงมีเกิดขึ้นแล้วก็มีดับไปเป็นธรรมดาอยู่ยนั้นเหมือนพยับแดดเหมือนฟองน้ำ มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปฟองน้ำก็ดีพยับแดดก็ดีเกิดขึ้นชั่วขณะแล้วก็ดับไปอยู่อย่างนั้นไอร่างกายของคนเรานี่มันมีเกิดมีดับอยู่ตลอดเวลาแต่ผู้ไม่ใช้ปัญญาเพ่งพิจาณาหักไม่รู้ว่ามันเกิดมันดับถ้าเพ่งดู จริงๆแล้วมันก็เห็นเลยเช่นน้ำมูกน้ำลายพวกนี้นะม้วนทิ้งออกไปน,นั่นเรียกว่าลูกมันดับรูปกายอันนี้มันเรียกว่าลูกมันเสียลูกใดมันเสียมันก็ไหลออกมาจากภายในนุ่นน้ำมูกน้ำลายน้ำปัสสาวะอุจจาระเหงื่อไค่พูกนี้นะ มันก็ออกมาออกมาจากภายในร่างกายนั่นเองแล้วอย่างนี้นี่แหละที่ว่ารูปเกิดรูปดับเมื่อรับประทานอาหารเข้าไปไปธาตุย่อยอาหารให้มันละเอียดส่วนละเอียดนั่นน่ะซึมเศร้าเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายอันนี้ให้เปล่งปังอยู่ตามเดิมเมื่อให้ทูบผอมลง ให้มีผิวพันณ์พุทธ่องอยู่เพราะอาหารเนี่ยมันไปสร้างเลือดให้เพิ่มเติมขึ้นให้มีอยู่เรื่อยๆไปไปบำรุงเลือดให้เป็นปกติอยู่วิ่งไปเลี้ยงร่างกายเนี่ยเลือดเนี่ยไหลไปไหลมาอยู่ในร่างกายเนี่ยสีเลือดมันก็เลยเปล่งปังออกมาทางผิวหนัง สีเนื้อเขาว่าจะว่าแดงแท้ก็ไม่ใช่จะว่าขาวแท้ก็ไม่ใช่จะว่าเหลืองแท้ก็ไม่ใช่ดังนั้นเขาจึงเรียกว่าสีเนื้อ,อน,นั่นแหละคนก็มาหลงผิวหลงสีนี่แหละเมื่อสีผิวมันเปล่งปังออกมาแล้วมีน้ำมีนวนลนะโหเห็นเขาแล้วชอบใจใหญ่ อันนี้เนี่ยพระศาสดาจึงทรงสอนให้เจริญสมถะกรรมฐานนี่เพ่งร่างกายนี่ให้เห็นส่วนละเอียดของมันเห็นอุปทายรูปรูปอาศัยแหละไอ้สีผิวต่างๆหมดนี้นะสีเหลืองสีขาวสีแดงสีดำสีเนื้ออะไรก็แล้วแต่ล่ละสีกุหลาบสีบานเย็น ลายสีในโลกอันนี้นะสีทั้งหมดเ่านี้อาศัยรูปใหญ่อย่างสีในร่างกายขอคนเรานี่นะก็อาศัยรูปร่างกายส่วนหยาบเนี่ยเช่นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกหูนี่นะนั่นเนี่ยอันนี้ทันเดียว,ว่ารูปใหญ่ ส่วนสีเหลืองสีขาวสีดำสีแดงอันนั้นเรียกว่ารูปน้อยรูปอาศัยรูปละเอียดก็ว่าต้องเพ่งดูให้เพ่งดูรูปอันนี้ให้มันเห็นทั้งส่วนหยาบส่วนละเอียดลงไปเช่นนั้นมันก็จึงไม่หลงจึงไม่หลงรักไม่หลงใครไม่หลงพอใจ ในรูปต่างๆที่มองเห็นด้วยตาไม่ว่านักบวชไม่ว่าครือขัดมันติดอยู่ในรูปอันละเอียดนี่เนี่ยนั้นเราผู้เป็นนักบวชเนี่ยนะมีโอกาสได้เพ่งพิจารณาเต็มที่เลยเพราะว่ากายนยมันภาคออกจากกามมาแล้วภาคออกจากรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆ มาแล้วฉะนั้นจึงมีหน้าที่ใดที่เราจะต้องเพ่งพิจารณาดูโโรูปกายอันตนอาศัยอยู่นี่ทั้งรูปกายคนอื่นให้เห็นตามเป็นจริงอย่างที่ว่านี่แล้วมันก็คลายความกำหนัดยินดีออกถึงไม่หมดก็เียว่าเบาวางออกไป ในขั้นต้นนะ่ะเราเพ่งกรรมฐานเรานี้เข้าไปแล้วใจมันสงบลงบมดนีน่ใจมันสงบจากความรักจากความชังต่างๆนานาหมู่นี้นะมาต่อจากนะั้นวปก็เจริญวิปัสนาทําไมมันจึงไปชอบมันนักหนาโรคอันนี้นะเอามาตีแผ่ดูสิอย่างเงี้เราวิตกขึ้นมาอย่างนี้นะ สมมิทีแผ่ออกไปผมก็กองหนึ่งขนก็กองหนึ่งเล็บก็กองหนึ่งฟันก็กองหนึ่งนังก็กองหนึ่งเป็น,นต้นตลอดถึงอาการสามสิบสองเราเพ่งแยกแยะออกจากกันเป็นกองเป็นกองไปแล้วลองมาถามตัวเองดูสิว่าตรงไหนที่ว่าเป็นตัวตนของเราเป็นของสวยของงามอะ่ะไม่มี หาตัวหาตนไม่พบแล้ววันนี้หาความสวยงามไม่มีก็มันมีตะกองผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้นเหล่านี้มันมีกองเป็นกองอยู่แล้วของใครของมันอยู่แล้วอันตัวคนนั้มันไม่มีเลยวันนี้นะั่นแหละเพ่งดูกระจายรูปร่างกายนี้ออกดูละมันจะเห็นแจ้งตามเป็นจริงเลยเพราะฉะนั้นแหละ อย่าพากันประมาทความจริงมีอยู่อย่างไรก็ให้พิจารณาอย่างนั้นให้มันเห็นตามสาภาพความเป็นจริงแล้วปล่อยวางไว้แล้วสงบจิตอยู่ด้วยความรู้ยิ่งเห็นจริงตามเป็นจริงดังแสดงมา